นี่ครับวันนี้เราอยู่บ้านอาจารย์สวัสดิ์นะ
อ่า
นี่เลยนกอาจารย์สวัสดิ์เชื่องๆมากมายหลากสไตล์ผมให้อาจารย์สวัสดิ์แนะนำว่ามีอะไรบ้างสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีสวัสดี
ครับผมวันนี้ของเรามีที่เด็ดอะไรบ้างวันนี้มีนกกี่ตัว
อ้าว มีนกเขาใหญ่สามตัว
แล้วก็เขา
เขาชวาตัวหนึ่งนก
ที่เราจะแบ่งกันเนอะเชื่องหมดเลย
อ่านก นกหงอนตัวหนึ่งไอ้เผาดำมีเลยงะ
<laughs> ครับนี่เชื่องเลยอ่ะนี่ตาเล่นเล่นให้ดูหน่อยว่าเป็นเชื่องอะไรไหน
อ้าวอืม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  อืม
เชื่องไหมเชื่องไหมเชื่องไหมอันนี้
อืม อืม
นี่เลย
อืม
เชื่อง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 
อืม
อันนี้ จานแบ่งเท่าไหร่ เชื่องเชื่องอย่างนี้
1,000
1,000มานี่มาชมนกเด็ดๆหน้าบ้านหน่อยหน้าบ้านมีอะไรอีกตัวนี้
ตัวนี้1,200เนี่ยหลิวเฟือง
ริวเฟือง อันนี้เป็นลูกผสมเนาะ
ลูกผสมอันนี้ลูกผสม
เป็นไงเชื่องเชื่องจัดไหมดีดนิ้วให้ดูหน่อย
อืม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  มันก็จะตีคนนะไอเนี่ย
เหรอ
อืม อืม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 
นี่เลย นี่เผื่อถ้าสนใจอุดหนุนนะ อุดหนุนกันหน่อยนะครับราคาเบาๆอันนี้เป็นนกริวเฟือง
หลิวเฟือง
ราคา
อืม
1,200นี่ชวาดิว้าวว้าวว้าวนี่
<laughs> ชอบเลยวะ
แปดใบแดง
อ่า
เอ้ยพันเอ้ย1,100
1,100
ตัวนี้ขาย1,100อันนู้น1,200อันนี้1,100แม่ว้าวว้าวมาข้างบนนู่นเป็นนกอะไรอีกเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับนู่นตรงนู้นเลย ไป
อืม อืม อืมอืม
ไอ้นี่เก็บปีกทั้งวันเลยเนาะ
โอ้ทั้งวัน
ฮะ
มีอะไรแล้วเดี๋ยวนี้
เก็บปีกทั้งวันเลย ตัวนี้อยู่บนบ้านเลยนะ
อืม
นี่เลย เชื่องเชื่อง
อืม อืมเชื่องเชื่อง <laughs> เชื่องเชื่อง
นี่เลยมา
อ่า
มาเดี๋ยวเราไปชมหน้าบ้านหน้าบ้านนี้เป็นนก กี่กุกครับตัวหน้าบ้าน
ตัวนั้นสองกุก
สองกุกไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันเชื่องๆเลยนะ
อืม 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 เอาสิ อืม อ้าว
ตัวนี้กี่กุกนะ
สองกุกตัวเนี้ยลูกป่าตัวนี้ลูกป่า
ป่าร้อยตัวนี้ป่าร้อย
ลูกป่าเห็นมันเสียงดีๆก็เลี้ยงไว้ อ้าวอืม
สองกุกป่าร้อย
อืม
จาน แบ่งยังไง
อืม
แบ่งยังไงขายยังไงตัวนี้
เอ๊
เอ๊ะเอายังไงดี
จะเอากี่ตัวแน่ล่ะเนี่ยก็หมดเลยสิกันนะก็ตัวนั้นอ่ะ1,200เหมือนกัน
เอา1,200เหมือนกัน
อ่า
ตัวนี้นะ
อ่า
เอา
มันเป็นลูกเออ
นี่เลย สามตัวเนี่ยราคา1,200นะ
มันเป็นลูกป่า
ลูกป่าสามตัวราคา1,200แล้วก็ ตัวนั้นป่าร้อยตัวนี้ลูกผสมนะแล้วก็มีชวา1,000เดียว นี่เลย
<laughs> เล่นไอ้วาย
ชวาตัวนี้นะดูนะ
อ้าว อ้าว อ่า
ที่นี่เชื่องเลี้ยงเชื่องหมดเลยเนาะ เลี้ยงเล่นคนหมดเลยเนาะ
ก็ตากแดดมั่งอะไรมั่ง
นะครับทุกตัวนี่ในบ้านนี่
อมน้ำโพ่นโพ่นมั่ง
ทุกตัวในบ้านนี่เล่นคนหมดเลยเผื่อใครชอบนกเชื่องเชื่องเล่นคนนะ
เมื่อมาเลย
ต้องที่นี่เลย
มาเลยไง
ต้องที่นี่เลย
อืม
นี่เลยแล้วก็อันนู้นอะไร
นกหงอน
อ๋อนกหงอนนะ
ใหม่
นี่ตาก็เลี้ยงไก่ตีนะแก้เหงา ใช่ไหมเลี้ยงไก่ชนแก้เหงาไป
อืมไอ้เหงา ตี
โอ้
ทีไรก็ยกทุกที
เหรอทำไมอ่ะ
<laughs> มันไม่เก่งอ่ะ <laughs> สามอันก็ยกสองอันก็ยกสี่อันก็ยก
เหรอ อันนี้ไก่ต่อไปต่อเล่นนะ
นี่ใครโต
อันนี้สวยดี มาไอ้นี่ก็ อ๋อเลี้ยงไปชนเล่น
ก็ไปชนตีกับเขานี่เนี่ย <laughs> ดู
<laughs> ฮะอันนี้อะไร
ขาไก่ป่า
โอ้โหทำไมอ่ะ ต่อมา
<laughs>
ครับนี่เลย ตอนนี้เราอยู่บน เทือกเขาเนาะเราอยู่บนเขาแล้วอันนี้ ไม่เป็นไรเนี่ยอันนี้ ตัวนู้นก็ไก่ป่านะ นี่นะเดี๋ยวผมทวนราคาอีกทีนะตัวนี้เป็นนกเล่นคนนะทั้งหมด เขาใหญ่3คุณพลเขาชวา1ตัวนะเล่นคนหมดเลยนะครับแล้วก็ นกแปลกๆนะ อันนี้อยู่ที่ 1,200นะหลิวเฟืองนะจะจิกคนนะครับอันนี้เป็นชวา นี่เลย
อืมอืม อืม
นู่นนะครับนู่นเลยแล้วก็มีตัวบนนะตัวบนกิบปีกแก๊บแก๊บแก๊บเลยนะ
ตาไปหมดเลย เบื่อเดินไม่ไหว
กิบปีกแก๊บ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 
อ้าวอืมอืมอืม
อันนี้กี่ขวบแล้วครับตัวนี้
ตัวนั้น3 ขวบนะ
3 ขวบแล้ว กิบปีกกลับกลับกลับมีเปลี่ยนด้วย
อืม เออเปลี่ยนให้เขาฟังด้วยลูก
เปลี่ยนทุกคำเลยนะ เรียกครับเรียกครับเปลี่ยนเลย โกโกโก้
โกโก้ดิ
มีเปลี่ยนให้เขาฟังนะเปลี่ยนเรื่อยๆเลยนะตัวนี้นะนกเล่นคนอันนี้ราคาอยู่ที่ 1,200 บาทนะ นี่เลยเผื่อท่านน่าสนใจ นี่ครับนก ทั้งหมดเป็นนกเล่นคนหมดเลยนะนี่เลยเผื่อท่านได้สนใจนะ
อ่า อ้าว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 
จวดเลยจวดเลยจวดเลย
อ้าว
นี่เลย
อ้าว
เผื่อท่านสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอาจารย์
อ้าว อ่า อ่าได้ได้ ครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ